จ้า
สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า กับช่วงเช้ามื้อนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องเขาไปใส่น้ำก้นลูกตาลไปเนาะมื้อนี้โอเคปะ
โอเคค่ะ
อากาศหนาวปะลูกมื้อนะ
หนาว
อากาศหนาวค่ะ
มื้อนี้ลูกกับแม่ใส่ชุดสีเดียวกัน
ใส่ชุดสีเดียวกันสีแดงจี ไป ค่ะมื้อนี้เดี๋ยวจะเอา ขนมเค้กทั้งหมดนี่ไปแจกเด็กๆที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเขาติดตาม
แถวแถวหมู่บ้านเรา
แถวแถวหมู่บ้านจ้ะเดี๋ยวติดตามกันไป จะพาพี่น้องเขาไปเบิ่งเนาะ
หนูสามารถเล่นกับเพื่อนได้
จ้า เดี๋ยว ขอตัวขออนุญาตเก็บอ่ะให้ให้ลูกตาลเก็บก็ได้ ลูกตาลเก็บใส่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาให้อ่ะหนูถือไว้นะคะหนูถือถุงไว้นะ อ้าว อ่ะตั้งถุงไว้ดีตั้งถุงไว้ข้างล่างค่ะหนึ่ง
บลูเบอร์รี่อยากกินอ่ะ
สอง
ใช่มะพร้าว
อืม อ่ะ สามโอเค อันนี้อันนี้อันนี้ลูกอันนี้ถุงนี้ไว้ ถือไว้ถุงนี้ค่ะ สี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยล้มล้มล้ม
ห้า
โอ้ยอยากกินไส้ช็อกโกแลตจัง
ไม่เป็นไรลูกไปแค่นี้
แค่นี้ใช่ไหม
จ้ะแค่นี้จ้ะอันนี้ไปด้วยไหมอันนี้จะกินไหม
กิน
อ่ะ อันนี้ไม่นี่แหละเดี๋ยวค่ะกลับมากิน
อุ้ย
ได้ครบแล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยวไป เอาไปแจกเด็กน้อยกันจ้า
แม่ถืออันนี้หนูถืออันนี้
เดี๋ยวค่ะ ขี่มาเจออันขบวนแห่ของเด็กนักเรียนโรงเรียนโจรค่ะโรงเรียนน้องเต้ยค่ะพี่น้องเตยเอาขนมมาแจก จ้า เตยอันเอามาแจกผู้เฒ่าน้ำแจกเด็กน้อยน้ำค่ะของเตยกับของไอเอียะ ค่ะ พี่น้องจ๋า เขากำลังขบวนแห่แห่งกีฬาจ้ะ ไปพี่น้องมาเนี่ย ได้เวลาไปแจกขนม เด็กๆแล้วค่ะไปแจกขนมปีใหม่เด็ก
หนูแจกเอง
ๆเดี๋ยวล่ะไปเลี้ยงให้สวยๆด้าไปเลี้ยงสวยๆด้า
หลานสาวเด้อพี่น้อง
ไปค่ะ ไปที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ฮอดแล้วค่ะ ไปเลยถึงแล้ว เอายายตุ๊กด้วยไหม ยายตุ๊กด้วยเนี่ยยายตุ๊ก ข่อยย่างมายายตุ๊กเอ้ยเจ้าคือว่าไปฮับข่อย โอ้ย
สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่เพื่อนเตยค่ะอันนี้คือกันเอามาค่ะพี่น้องไปอันนี้ของหลาน
ของลูกชาย น้องเฟิร์สเด้อค่ะบัดนี้
น้องเฟิร์สไปกับย่าค่ะแต่ว่าเอาขนมมาแจกเด็กๆคือเก่าสวัสดีค่ะคุณครู
ยามา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไปลูกไปเรา ไป ไป เด็กๆเต็มเลยพี่น้องพอค่ะ โอ้ สถานที่ ทางนี้พี่น้อง พี่น้องจ๋า เอามันอาจจะมีเสียงดนตรีนะเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งรอบๆ ให้พี่น้องเบิ่งรอบๆเด้อพี่น้องมันมีเสียงดนตรีแล้วจ้ะเอาเดี๋ยวจะค่อยพ้อกัน ไปแจกของให้เรียบร้อยก่อนไปวางให้เรียบร้อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปเฮาไปเนี่ยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณค่ะพี่น้องจ๋า
ถ่ายรูปก่อนเร็ว
เอาค่ะพี่น้องจ๋ามาฮอดโรงเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กประจำหมู่บ้านพี่น้องจ๋า วู้ผัวของขวัญปีใหม่
ค่ะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กไม่ได้จับของขวัญ
ของขวัญปีใหม่ค่ะ เด็กๆเจ้าของเค้กไม่ได้มาเด้อค่ะเจ้าของเค้กไม่ได้มา
เจ้าของเค้ก เจ้าของเค้กก็ได้มายาครับไปก่อน
จ้ะเจ้าของเค้กมัน
นี่อันแม่แม่เพิ่นสั่งมาเนาะพี่อยากให้เอามาแจกศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแม่เด็กหญิงนี่ละเด็กหญิง
ได้ค่ะ จ้ะ ค่ะค่ะ
น้องน้องน้องฟ้าเด็กหญิงนี่
เฟิร์สย่าไปค่ะย่ามารับไปแล้ว
ย่ามาหับไปเมื่อวานนี้
ให้มูลี่ยืนแทนก็ได้ดอก
ให้เด็กหญิงมูลี่ยืนแทนก็ได้
อ่าค่ะ อันนี้กับผู้ปกครองคือกันค่ะผู้ปกครองเอาขนมมาร่วม สนุกมาร่วมปีใหม่กับ
อยากของขวัญปีใหม่ เด็กหน่อยเนาะพี่น้องศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกลุ่มจ้ะ
เอาพี่ตะวันหาที่นั่งก่อนเดี๋ยวคุณจัดจัดที่นั่งใหม่ค่ะ
อ่ามูลี่มานี่มามูลี่ให้ให้คุณครูถ่ายรูปก่อนมา
โอ๊ย
เออ
ตัวลูกซ้ายเขาก็มา
ขยับมาทางนี้
ลูกชายกับงานมาหับ
คุณครูนี่กับมูมูกันนี่ค่ะพี่น้องจ๋าเพื่อนกันอันนั้นก็เพื่อนจ้ะ
ว่า
อันนั้นก็เพื่อนจ้ะ
ว่า
มาเป็นครูน้ำกันอ่ะเพื่อนเป็นครูอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะอืม สถานที่กว้างขวางพี่น้องเอ้ย
โอเค
นู่น
เก่งมาก
นะคะ
อ่าพี่ตะวันมาตรงนี้เลย โอเคค่ะ
คือโทรเบอร์เบอร์ผู้ใดนี่
โอ้ของคุณครูเหรอลูก โอ้
เบอร์ไผ่โทรมาหาเจ้า
ย
เบอร์เป็นไงร่อนเตี่ย ไปเฮาเดี๋ยว
งามงามงามจังสี่ล่ะ
อืม
เอามือออกก่อนลูก
พี่น้องจ๋า
น้องฮักมันนั่งพุ่นเด็ก
เป็นอันเสร็จจ้า
มันอยากมาอย่างสัก
เนี่ยค่ะ
เมื่อกี้เป่าตังค์
นั่นมองนั่งเป่าตัง
เอาซองคนนั้นออกก่อน
บ่เป็นหยังถ่ายเลยบ่เป็นหยังค่ะ คุณครูคุณครูก็
มามาถ่ายรูปข้างหน้าก่อน
เรียบร้อยค่ะอู้นเขาของหลายๆเด้พี่น้องเรียบร้อยแล้วคุณครู
เอาไว้ข่อย
เออ
ข่อยใส่ถุงให้เด็กหน่อย
เออใส่ เด็กๆศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
จะได้กินอาหารกิน
อันนี้คุณครูอะไรคะ
ครูยุพินค่ะ
คุณครูยุพินนะพี่น้องอ่าเป็นเพื่อนเรียนน้ำกันค่ะอยู่น้ำกัน
กินข้าว เพราะว่าเราจะได้
ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่เรียบร้อยพ่อกันจากเที่ยวพี่น้องจ๋า
นะค่ะถ่ายรูปค่ะ
อ่า มาเร็วมาเร็วมาถ่ายรูปเร็ว
มาแม่ยายเขียว ยายเขียวมาแม่
ไปจะถ่ายคุณครูด้วยค่ะ
มาเลยไปถ่ายรูปไปลูกไป
ไปถ่ายรูปไปลูกไป
ค่ะ เอาลานนั่นน่ะทั้งหลังน่ะ
อ่ะ
ลูกสาวข่อยแล้วเนี่ยสูของข่อยแล้ว
อ่ะลูกตาลกันสิ
ลูกสาวไอ้เตยซ้ำย้ายเขียวแล้ว
ลูกสาวข่อยแล้ว เดี๋ยวคนได้ว่า
อุ้ยได้ค่ะได้ค่ะ
อ่ายิงยิงยิงมา
บอสิไทย
มาแม่ มาแม่ลูก
เอาเด็กๆไปสิลูกเด็กๆถ่ายรูปค่ะ
อ่ะใครจะถ่ายรูปไปเลยลูกใครจะถ่ายรูปกับคุณแม่ครูไปเลยนะคะ
เอาใครสวยๆไปถ่ายรูปนี่สวยๆไปยืนถ่ายรูปสิลูกปะ ไม่ใช่อืมโอเคค่ะ เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอให้มีความสุขร่ำร่ำรวยๆค่ะ
อ่ะพี่น้อง
สุขภาพแข็งแรงนะ
สวัสดีปีใหม่สุภูสุคนพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีปีใหม่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะ
อ่ะอ่านอวยพรในช่องนี้ให้แน่อวยพรในช่องนี้ให้แน่
ขอให้มีความสุขนะคะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยในปีใหม่ แล้วก็ตลอดไปด้วยนะคะ
ร่ำร่ำรวยๆค่ะ สุขภาพแข็งแรงจ้า
จ้าขอบคุณค่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สมีกันจ้าจะคอยพบกันคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหลาอุงอิง เอฟ ซี พอขมอด เอฟ ซี ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
ขนมมาให้ลูกหน่อยแล้วกันเนาะ เอามาคุณโย
อยู่ดีสบายร่ำรวยเงินทองสุขสุขคนจ้าสวัสดีจ้า